เอาอุ้ยอย่าขึ้นมาดิ เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมยืมผ่าได้แล้วนะครับผมซึ่งซึ่งช่วงนี้นะครับผมที่ผมไม่ได้หายที่ผมหายไปนานสองเดือนเลยนะครับเพราะว่า <coughs> หนึ่งโรงเรียนเปิดสอง เล่นเกมนะครับเล่นเกมไปวันๆนานแล้ว และวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox map Tv Defense เย้ ไอตัวลงไป ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็จะมาเข้าด่านกัน อืมซึ่งตอนแรกผมก็เล่นไม่เป็นหรอก มาเล่นต้องจบ เรามี อ๋อเรามีตังสองร้อย โอเคตังหมด <coughs> โอเคจ้ะเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับเล่นหนึ่งผู้เล่น อ่ะ เออเราไปทีวี โอเคนะครับก็เริ่ม เฮ้ยสกิปสกิบิดี้มาแล้ว ด้วย <coughs> อ่ะตัวสุดได้แค่สิบตัวเอง โอเค มันจะข้ามเลย โอ้โนไม่เป็นไร อันนี้ดู อืมต่อยไปต่อยต่อยต่อยต่อ นี่ damage เท่าไหร่ลืมดู damage สามสิบห้า วงแปดเหรอ นี่วงเจ็ดเกรดดิ อืม เอา นี่ไปแล้ว ใช้ข้ามขึ้นจะได้ตังค์นี้ อืม โอ้โหทำไมมันทำไมมันบ้าประมาณนี้เนี่ย โอ้แองกรี้มาแล้ว ไม่นะ เดี๋ยว นี่ด้านหน้ามีอยู่ มาข้ามขึ้นเลย โอเคโอเค แค่ตัวเดียวไม่เป็นไรหรอกนะ ใช่ไหม โอเค ลดสิบเอง <coughs> ตีแค่นี้ อืม มาช่วยกันมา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  มามาช่วยกันมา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  ลดแค่สิบเองไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยววางด้านหน้าต่อ อืม เอามาไว้ตรงนี้ด้วย อัปเกรด ถ้ามันเหลือ ก็วางตรงนี้เสริมไป ทีบีนุโอเค นี่มันมาเยอะเกินไปแล้ว แต่ว่า ไม่เป็นไรนะครับก็เพราะว่ามันไม่ได้กระชิดไงมันแบบไกลแบบนี้ ข้ามเข้าเลย ซึ่ง ซึ่งภารกิจของเราก็คือช่วยสปายทีวีนะครับชายลับทีวีโอเคฉันจะช่วยอะไร แล้วไม่รู้ว่า skin ทำไมเป็นแบบนี้ เฮ้ยสไตเดอร์มาหา มาหา ไม่กลัว ผมไม่กลัว ผมไม่กลัวคุณหรอก เพราะเราวางไปก็เอาตัวแล้ว เดี๋ยวลองกำจัดตัว อืมอืม อืม โอเคนะครับก็ยังรอดอยู่มั้ง อุ๊ยรอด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  เย้ ได้ได้มาร้อยหนึ่ง โอ้ทุกคน มันมาสองตัวเลยเหรอ อืมเราต้องไหวสิ เราไหวเราไหวเราไหว นี่นี่นี่ ไปไป อืมเย้ชนะ เย้ โอเค ก่อนจบคลิปนะครับเรามาสุ่มตัวกัน Random Shop เอาไม่ต้องร้อยสี่สิบเอายังสุ่มไม่ได้ ที วี Boxer นี่มันเสียงไหน Tower อ๋อนี่ไงติดตั้งแล้ว ฮะเดี๋ยวกัปตันอยู่มาได้ไง
ช่วยผมด้วยครับ
โอ้ กัปตัน
เออ
กัปตั
เออ
น
ที่นี่ที่ไหนครับพี่
ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมกัปตันชื่อ Kumpartv ก็เพราะว่าผมสร้าง ไอ ดี ใหม่แล้วผมก็ให้กัปตันจบ เฮ้ สวัสดีขอออกกล้องหน่อยถ้าฉันออกคลิปนี้นายต้องเห็นฉันแน่นอน